เปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอน เอ้า เปลี่ยนจังใดให้รองเท้าเสียนี่ ของมายังบ่ครบค่ะ ก็เลยยังบ่ได้เอากระเป๋าแดงออกไปไว้ข้างล่าง ของเจ๊เอื้อย มาครบแล้วเหลือของแม่ไหย่น้อย ซื้อให้ปังปอนเอาไปสั่งเอาไปซักอนิจจา พ่อใหญ่ชวนกินกาแฟก่อนไปเปลี่ยน พ่อใหญ่ชวนกินกาแฟก่อนไปเปลี่ยน ล้อรถ
Hej.
Så. โอ้
Ice cream.
โอ้ย ก้มลงได้ Gå ner men kan inte upp. Har du pepper?
Ja.
Det är klart. Kan ta kaffe på en gång. Jag plockar det bara.
Mm.
มันหน่อยแล้ว ซึ่ง จะไปถวายวัด เดี๋ยวสิต้องเอาถุงดำใส่แต่ว่าวันนี้ก่อนกินกาแฟก่อน เพราะว่าเอาไว้ก็บ่ได้ใส่วัดเพิ่นเฮ็ดกับข้าวดู เฮ็ดกับข้าวอันโรงทาน โอ้ย เจาะ ดูดเลือดมื้อเช้า8เข็ม
Vad ska jag göra med den?
Jag plockar i påse. Sen ta kaffe på. De tar jättestort men inte så ont. Men kommer hem efter jag tar den bort blod kom upp så. มันเอาบ่เจ็บมื้อเช้านี้ แต่ว่าอัน แม่น้อยมาฮอดแล้วบัดนี้แม่น้อยมาแกะอัน ที่เขาติด สำลีให้ เนื้อมันหยุดแล้ว เลือดพุ่งออกได้กดลงไหม8หลอด กินกาแฟแล้วก็พอดีไป Nej, jag ska gå ner idag, ta ner för göra. กูจะจัดการกับนาฬิกาอยู่ว่านกูก็เป็นบ้า นะ Måste ta fram eller baka. Backa. ต้องถอยนาฬิกาอีกชั่วโมงหนึ่งแต่มันเสาร์ที่แล้วแล้วว่าได้ถอยมันพากันเบิ่งแล้วพากันหลง Idag ska jag göra.
มื้อกินกาแฟแล้วก็สิจัดการ Blå så här. ออกไปมื้อเช้าก็หนาวเด้ มื้อเช้า 5 องศา ตอนนี้ 6.9 ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็ได้เด้ล่ะ Kanske jag måste köpa nytt va?
Vadå? Ja. Nej, det, vi får se. Han dyker väl upp kanske nu när de blir lediga.
มื้อนั้นเฮ็ดไฟเขาขาด บ่ขาด พ่อใหญ่ลองหลอดมันได้อยู่ แต่ว่ามันเปิดบ่ติด ลอดบ่เคยมาส่อง แม่น้อยก็เลยว่าคันไปเปลี่ยนยางรถแล้วแม่น้อยอยาก มันอยู่ใกล้เนาะห้าง แม่น้อยอยากไปซื้อโคมไฟใหม่ เพิ่นว่าเอาไว้ก่อน ให้เขามาเบิ่งก่อน เขาบ่ได้เขาไปซื้อว่าซั่น ก็พร้อมกับเฮือนเนาะ เบิ่งคนจนเฒ่า จนเกษียณ 88 รอบแล้ว เก่งครับ ขาย กาแฟสองรอบได้มื้อนี้ มื้อเช้าก็อยู่โรงพยาบาล บ่ายมาก็อยู่บ้าน ไปเปลี่ยนยางรถก็สิไปกินกาแฟฟรีอีก จะสิเป็นสามรอบมัน I morse en gång kaffe. Nu en gång kaffe. Kanske gå sitta vänta på vi tar det en kopp igen som de bjuder. <laughs> เขามีกาแฟแบบแพงเนาะให้กินมาเนี่ย เอ้า ว่ามันเห็นพ่อใหญ่ นะกินแล้วจะนาฬิกาลงมาเปลี่ยน โอเคโอเคโอเค Måste hämta min mobil för hur mycket klockan? 13.40.
Ja, det är inget hindrande. Om du kan.
13.40. Måste backa. 13.40 Måste upp nu. 13.41 nu.
Ja.
เออเล็ด ทอ ถอยไปไหน เสร็จเลย Sitt. ยืนทำไม หนูจะยืนเกะกะทำไม
Vad ska du ha?
Stol på sig plocka kastrull. เสียอย่างเสียถุงใหญ่ บอดปานใดก็ยังไม่อยากเปิดไฟนะ เสียอีกไงที่ ไปอยู่ที่วัดนะลูก อยู่นี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ทำอะไร
Mm.
แยบละ มันอารมณ์หนัก หนักมาก เออ เสร็จแล้ว
Var ska den där någonstans då?
อีบักคองซื้อไว้อยู่กับ
Jaha.
คนละเดี๋ยวเสียขาตั้งกล่องมาใส่สั่งคนถามรอก่อน ของใหม่ด้วยนี่ซื้อมาก็ท่านได้ใส่ อันนี้ซื้อมาแต่ใส่อยู่สองสามเทื่อขากล่องอยู่สอง มันสิประมาณ เมตร 70อะเมตร 70 เซน เอาไปให้วัด เพราะวัดเพิ่นกะถ่ายลงในเพจอยู่ เพิ่นก็สิได้ใส่ ตัวนี้ให้เพิ่นเอาไปใส่ เพราะว่าแม่น้อยมีหลายอัน มันเกินความจำเป็นแม่น้อยเนาะ แต่แม่น้อยก็ถามพระแล้วนะเพิ่นว่าเพิ่นเอา เก็บใส่ไว้นี่เพราะว่ามันจะลืม จะไปไว้หลังบ้าน เพราะว่าอาทิตย์นี้ ของมาบ่เกินวันพุธ ขันโตกห้าอันแล้วก็กะทิลังหนึ่งแล้วก็พริกแกงเอกชัย 3 กิโล ถุงละครึ่งกิโลเนาะแม่น้อยสั่งหกถุง แล้วแม่น้อยสิไปไว้อยู่หลังบ้านก่อน แบบแม่น้อยไปถวายแม่น้อยก็จะได้แต่ขนซุมนี้ไป เพราะว่าขันโตกกับบันพริกแกงกับกะทิแม่น้อยให้เอาไปวัดเลย เอาไปลงที่อยู่วัดเลยนะคะให้บริษัทเขาส่งไปวัดเลย เดี๋ยวแม่น้อยค่อยตามไปถวาย มันจังสิง่าย ถ้าเอามาแล้วมันใส่รถบ่ไหวดอกมันใหญ่ รถน้องเขาก็ใส่บ่หมดนี่ อันนึงก็ซ้ำนี่แล้วแม่น้อยสั่งห้าอันเนาะถวายวัด ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปตอนแม่น้อยไปอันซักอนิจจาหาพี่ปอนน่ะสิเห็นว่านั่น ในอกต้องเห็นพี่น้องต้องเห็นในเฟซแม่น้อยจังสิเห็นพระเพิ่นเวลาญาติโยมไปสิถวายจังหันจังซี่นะคะ เพิ่นต้องเอาผ้ายางมาปูพื้นพรมก่อนแล้วก็เอาของไปวาง เป็นจานเป็นจานแล้วก็ยกถวายทีละจานคันมี50จานก็ถวาย50จานมันยาก คันจังซี่คือวางข้างหน้าพระพระตักแล้วก็หมุนกันลงไปแล้วเอาลงมาเลยมันง่าย เพียงแต่ว่าอยู่วัดก็ต้องใส่ปริมาณจานน้อยลงจังซี่บ่ต้องใส่จานใหญ่เกินไป มันก็สิสะดวก เออ อันใดที่สะดวกต่อวัดก็เลย ที่จริงกับวัดกับว่านี่แม่น้อยก็เฮ็ดบ่อยอยู่ดอกแต่ว่าหากบ่ค่อยได้ออกสื่อแต่ส่วนมาก ก็สิเฮ็ดอยู่ทางเมืองลาวสิฝากเงินไปซอยผู้นั้นผู้นี้นะคะ ส่วนมากทางเมืองลาว พี่ปอนตายนี่ก็มีเฮ็ดกับวัดนั่นก็มีนี่ล่ะค่ะ มีเฮ็ดอยู่ทางเมืองลาวสองงานเนาะ ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ซื้อของกินของอยากให้น้องที่เขาพิการนะคะ แล้วก็ฝากไปเฮ็ดบุญนั่นเฮ็ดบุญนี่บ่อย แต่ว่าไปนำวัดนี่แม่น้อยบ่ค่อยได้ไป ก็มีพ่อลูกตายนี่ก็เลยว่ามันต้องใส่พิธีใหญ่แน่ มันต้องมีพระในการร่วมทำพิธีทางศาสนา อย่างซักอนิจจาถวายของใหญ่จั่งซี้เนาะ สวดมาติกาบังสุกุลนะคะ ก็เลยได้ไปเฮ็ดรอบที่แล้วเนาะ ก็คือถวายบาตร ถวายทุกสิ่งทุกอย่าง ซักอนิจจาให้เอื้อยให้อ้ายให้พ่อให้แม่พร้อม ให้ลูกพร้อม รอบนี้ก็เฮ็ดบุญอีกอะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามา แต่ของมาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพระไปรับมาไว้ บัดนี้ก็สิเหลือแต่แม่น้อยตามไปถวาย เอาความสะดวกของแม่น้อยเป็นที่ตั้ง ส่วนผมบ่ทำสีอีกแล้วนะคะ สีม่วงที่แม่น้อยใส่ตอนนั้นมันสิเป็นสีเคลือบค่ะ เวลาเราสระไปเรื่อยๆ มันก็จะหลุด มันไม่ใช่สีย้อมผมถาวร ตอนนี้หงอกแม่น้อยเริ่มสวย ตอนนี้ปล่อยให้หงอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำทรงผมใหม่ ตอนนี้ก็ตัดเอง เพราะว่ารอหงอกมันยาวๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันก็จะไปเพิ่มเติม เฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของมีชีวิตชีวาขึ้น แต่รอให้หงอกมันยาวกว่านี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็วิถีชีวิตของคนป่วยในช่วงรักษาตัว แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เดี๋ยวเตรียมตัวออกนอกบ้านไปเปลี่ยนยางรถก่อนนะคะ รักนะ จุ๊บๆ